กำลังตั้งขบวนแห่ ผ้าป่าค่ะ ผ้าป่าโรงเรียนห้วยราชนะคะ มีทั้งศิษย์เก่าตั้งแต่รุ่นหนึ่ง มาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ครบรอบ สี่สิบหก ปีของโรงเรียนห้วยราชแล้วนะคะ สี่สิบหก ปี รุ่นเราก็จบมาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ จบมา สี่สิบ ปีก็ยังคิดถึงโรงเรียนเสมอค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่โรงเรียนอีกครั้งค่ะ
ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้วพอแล้ว
อันนี้ก็เป็นนางรำนะคะ นางรำรุ่นเล็กอยู่ข้างหน้า ศิษย์เก่าก็มีแต่คนสวยๆนะคะ สวยทั้งนั้นเลย ไม่ใช่อายุไม่ใช่น้อยๆกันนะคะ อามอนจะลำรุ่นเหรอ ม่อนจะลำรุ่น จะลำรุ่นเขา อันนี้รุ่นสี่ของเราเสื้อสีเขียวนะคะ รุ่นสี่ก็จบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ผ่านมา สี่สิบ ปีนะคะ จบไป สี่สิบ ปีแล้วค่ะ อันนี้รุ่นไหนเนาะนี่ อ๋อ อันนี้เป็นป้ายของโรงเรียนนะคะ
ตามตามเลยบอล ไอ้บอลตามเลย ตามเขาไอ้บอลตามเลย เร็วเลยอาจารย์พินิจศักดิ์ ไอ้ตามเลย ไอ้ตายนี่ตามเลยเร็วเร็วเซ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  เอาเร็วเร็วเร็วร้อน
อ่ะพี่สิทธิ์อยากถ่ายด้วย
เอกเอกสาดมารัวๆสาดมารัวๆ พร้อมแล้วนะครับ บนหัวน้ำกันนะพี่น้องเจอลูกกันนะครับเจอกัน บางคนไม่ได้เจอกันเป็นสามสิบปีครับมาเจอกันนะครับ โอเคครับ พร้อมเดินทางครับพี่น้อง เอาสักเพลงไหม เออ โทรศัพท์